สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่ง The Courier สองพันยี่สิบ คนอัจฉริยะ ฝ่าสมรภูมิรบ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อค้าสุดธรรมดาต้องกลายมาเป็นสายลับอังกฤษผู้หยุดมหาสงคราม เรื่องนี้สร้างจากเหตุการณ์จริงครับ ก่อนชมคลิปผมขอทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นั้น การแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์รุนแรงขึ้น ช่วงเวลานี้สหรัฐและโซเวียตครอบครองอาวุธที่ทำลายล้างมนุษยชาติได้ ซึ่งครุชชอฟจากโซเวียตได้ขู่ฝั่งอเมริกันอยู่ตลอด ทำให้หลายคนกลัวว่าโลกอาจถูกทำลายล้างได้ทุกเมื่อ มอสโก สหภาพโซเวียต สิบสอง สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครุชชอฟได้ขึ้นกล่าวต่อหน้าผู้นำระดับสูงของประเทศ อเมริกาจะต้องจบสิ้น พวกนั้นกำลังกลัวเรา พอรู้ว่าคลังแสงของเราตอนนี้มีศักยภาพมากแค่ไหน ครุชชอฟได้ประกาศชัด เราจะฝังอเมริกาซะ ทุกคนลุกขึ้นปรบมือ รวมถึงชายคนนี้ โอเล็กเพนคอฟสกี้ เป็นคนรัสเซีย แต่คือสายลับให้กับฝั่งตะวันตก ช่วงก่อนกลับบ้านนั้น เขาแอบได้ยินวัยรุ่นสองคน นักท่องเที่ยวอเมริกาที่นัดเจอกันตอนเย็น โอเล็กกลับบ้าน เขาอยู่กับภรรยา มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน พอถึงตอนเย็นเนี่ย โอเล็กก็เตรียมจดหมายบางอย่าง ไปดักเจอวัยรุ่นสองคนนั้น ขอร้องพวกเขาให้เอาจดหมายนี้ไปส่งที่สถานทูตอเมริกา มันสำคัญมากๆ และอย่ากลับโรงแรม ให้ตรงไปที่นั่นเลย เมื่อเห็นโอเล็กจริงจังมาก หนุ่มคนนี้จึงยอมช่วย สี่เดือนต่อมา สำนักงานใหญ่ เอ็ม ไอ ซิก อังกฤษ เอมิลี่โดโนแวน เจ้าหน้าที่การทูตจากอเมริกา ได้เข้าพบกับผอ เอ็ม ไอ ซิก เบอร์ทาน มอบจดหมายที่โอเล็กส่งมาให้ มันคือรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธที่ฝั่งโซเวียตเนี่ยกำลังซุ่มทำอยู่ คนส่งคือโอเล็ก ทหารปืนใหญ่ช่วงสงคราม ได้เหรียญกล้าหาญถึง สิบสาม ครั้ง เขาอยู่มอสโก ทำงานด้านวิทยาศาสตร์ แต่คือฉากบังหน้า เขาคือ จี อาร์ ยู สายลับระดับสูงของรัสเซีย รู้ข้อมูลทางการทหาร ยอมขายชาติเพื่อความสงบสุขของโลก และนี่คือแฟรงค์ เป็นผู้ช่วยเบอร์ทาน เขาก็ได้บอกว่าจะส่งคนในสถานทูตไปหาโอเล็ก เพื่อขอความกระจ่าง แต่เอมิลี่ก็ได้แย้งว่าเราควรใช้คนนอกสถานทูตเพื่อที่ เค จี บี หรือว่าหน่วยข่าวกรองรัสเซียเนี่ยจะไม่สงสัยอย่างนักธุรกิจที่เดินทางไปฝั่งนั้นอยู่แล้ว ภาพตัดมาที่พระเอกซึ่งกำลังจะได้รับภารกิจนี้ เกรวินวิล เป็นเซลแมนและนักธุรกิจชาวอังกฤษไม่เก่งด้านต่อสู้ แต่หลอกล่อคนเก่งขายอะไรได้หมด เขาอยู่กับภรรยาชีล่า มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน แอนดรู แต่กำลังจะนั่งพักก็มีสายเข้ามาซะก่อน ซึ่งก็คือแฟรงค์จาก เอ็ม ไอ ซิก เคยเจอกันเมื่อปีก่อนในฐานะนักธุรกิจ ฉากตัดมาแบบเร็วๆ แฟรงค์นัดเจอพระเอกพร้อมกับแนะนำเอมิลี่ ทานข้าวได้ไม่นาน พวกแฟรงค์ก็เข้าเรื่องทันที เขาอยากให้พระเอกไปรัสเซีย จะเป็นการรับใช้ชาติและโลกนี้ด้วย พระเอกก็งงเลย นี่มันอะไรกัน เขานึกว่าแฟรงค์ทำงานที่หอการค้าซะอีก ก่อนที่แฟรงค์จะบอกความจริง เขาคือ เอ็ม ไอ ซิก ส่วนเอมิลี่มาจาก ซี ไอ เอ พระเอกบอกว่าเขาเป็นแค่เซลแมน แต่นั่นแหละคือประเด็น เอมิลี่เสริม จะไม่มีใครสงสัยคุณ ทั้งสองจ้องรอคำตอบ พระเอกก็นิ่งไปสักพัก ก่อนที่จะเอ่ยถามจะให้ทำอะไร ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเสี่ยง ไม่ผิดกฎหมาย และทำตามปกติของคุณ ถ้าคนที่วงการคุณอยากทำธุรกิจในโซเวียต เขาจะเริ่มยังไง พระเอกก็ตอบ ต้องนัดพบกับกรรมการรัฐเพื่อการวิจัยวิทยาศาสตร์ในมอสโก ซึ่งก็นั่นแหละครับพวกแฟรงค์อยากให้ไปทำธุรกิจที่นั่นพระเอกยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ ทั้งสามเดินคุยกันต่อซึ่งมันจะดีกว่าถ้าพระเอกเนี่ยไม่รู้รายละเอียดพระเอกก็ถามผมจะเป็นอันตรายไหมเรื่องนี้ผมจำเป็นต้องรู้แฟรงค์ขอพูดแบบสุภาพเขารู้ว่าพระเอกเป็นนักธุรกิจที่ชอบดื่มจัดสภาพไม่ฟิตช่วงสงครามเป็นทหารที่ไม่เคยออกรบถ้าภารกิจนี้อันตรายแม้แต่นิดเขาคงไม่ส่งพระเอกไปอีกฝ่ายก็ขอบคุณมากเลยนี่สุภาพแล้วเหรอเอมิลี่มอบสิ่งนี้ให้พระเอกต้องติดมันตอนที่อยู่โซเวียตจากนั้นพวกเขาก็บอกลา พระเอกกลับบ้านโกหกภรรยาว่าเห็นลู่ทางทำงานแล้วเขาต้องไปมอสโกอีกด้านหนึ่งผู้พันคนหนึ่งถูกจับได้ว่าเป็นสายลับให้กับอเมริกาเขาถูกจบชีวิตโดยถูกยิง headshot ต่อหน้าเจ้าหน้าที่โซเวียตทุกคนใครที่มันขายชาติเนี่ยจะต้องเจอแบบนี้สีหน้าโอเล็กก็มีความกลัวอยู่บ้างพระเอกถึงมอสโกเช็คอินได้ไม่มีปัญหาจากนั้นก็ไปห้องพักวันต่อมาเขาได้เจอกับโอเล็กซึ่งอีกฝ่ายพอเห็นที่หนีบเนคไทก็พอจะรู้แล้วว่าพระเอกเป็นใครเขาเล่นบทนักขายไปก่อนพอจบการประชุมโอเล็กก็ชวนไปทานข้าวเพื่อคุยต่อซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คุยกันในนามนักธุรกิจถามข้อมูลส่วนตัวพระเอกบอกว่าเขาเป็นนักดื่มตัวยงเลยก่อนจากโอเล็กอยากพาไปบางที่พวกเขาเจอกันตอนเย็นโอเล็กพาพระเอกมาดูบัลเล่มีผู้ชมไม่น้อยซึ่งคุชชอปก็มาด้วยเขาอยู่ชั้นบนพวกเขาเนี่ยก็ดูการแสดงไปโอเล็กมองคุชชอปเป็นระยะ ระหว่างเดินออกมาโอเล็กก็ได้บอกว่าที่หนีบเนคไทคุณผมชอบนะได้มาจากไหนพระเอกบอกตามจริงเพื่อนอเมริกันเป็นคนให้โอเล็กเข้าใจทันทีพระเอกคือสายลับที่ถูกส่งมาแต่เป็นแบบมือสมัครเล่นโอเล็กบอกเขาคือคนส่งข่าวให้กับเพื่อนอเมริกันพระเอกก็ถามเราต้องทำอะไรบ้างผมจะได้ทำอะไรโอเล็กให้พระเอกกลับบ้านแล้วเชิญเขาไปลอนดอนในฐานะนักธุรกิจเพื่อพบตัวแทนการค้าและรัฐบาลโซเวียตจะชอบมากงานบังหน้าของโอเล็กคือขโมยวิทยาการของฝั่งตะวันตก ฉากตัดมาแบบเร็วๆพระเอกกลับถึงลอนดอนและเชิญพวกโอเล็กมาแกล้งเดินดูงานจากนั้นก็พาทัวร์เมืองจัดปาร์ตี้ต้อนรับกลับมาจริงจังโอเล็กแอบมาหาพระเอกเขาพาไปหาเอมิลี่งานพระเอกคืนนี้ถือว่าจบ ด้านโอเล็กพวกเอมิลี่รู้ดีโอเล็กคงตัดสินใจยากมากตอนส่งข่าวมาบอกเราสิ่งที่โซเวียตจะทำมันคงรุนแรงมากถึงขั้นที่โอเล็กยอมขายข้อมูลเพื่อแลกกับความสงบสุขของโลกครุชชอฟไร้ระเบียบวู่วามผู้ชายแบบเขาไม่ควรมีอำนาจสั่งยิงนิวเคลียร์ตะวันตกหลงเชื่อคำลวงที่ว่าโซเวียตกำลังใจอ่อนซึ่งมันไม่จริงเลยครุชชอฟต้องการเผชิญหน้ากับอเมริกาเขาหาโอกาสอยู่โอเล็กให้ดูสิ่งที่เขามีแนวทางกองทัพฉบับล่าสุดโอเล็กก็ได้เอ่ยขึ้นเขาต้องการการรับประกันหากเกิดเหตุคับขันเขาต้องได้ลี้ภัยพร้อมครอบครัวเอมิลี่ตอบว่าได้แน่นอนทันทีที่ต้องการโอเล็กจะกลับมอสโกส่งข่าวจากที่นั่นให้แต่จงบอกรัฐบาลพวกคุณว่าต้องใช้ข้อมูลผมอย่างฉลาดไม่ใช้เป็นอาวุธซะเองจงใช้เป็นเครื่องมือสร้างสันติภาพ ด้านพระเอกก็อยู่ห้องยกเหล้าดื่มครุ่นคิดพวกโอเล็กเนี่ยยังคุยต่อทั้งคืนเขาบอกข้อมูลที่สำคัญเอมิลี่บันทึกเสียงไว้แม้คุชชอฟจะอ้างว่ามีคลังแสงแข็งแกร่งแต่ความจริงอเมริกายังเหนือกว่ามากโซเวียตยังไม่มีศักยภาพจะโจมตีครั้งแรกแต่อเมริกาทำได้นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วเดี๋ยวโอเล็กจะตื่นไม่ไหวไว้เราค่อยคุยกันต่อวันหลังแต่ก่อนจากเนี่ยโอเล็กก็ถามถึงพระเอกพวกแฟรงค์ตอบทันทีคุณจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วทว่าโอเล็กกลับชอบเขาครับอยากให้มาทำงานด้วยกัน พอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเอมิลี่ก็แจ้งพระเอกทันทีซึ่งเขาก็ปฏิเสธท่าเดียวเธอก็พยายามบอกเขาคุณเหมาะมากเป็นพลเรือนธรรมดา เค จี บี จะไม่จับตาดูเป็นแค่คนส่งข่าวครั้งนี้มีค่าตอบแทนด้วยพระเอกบอกปัดเขาหาเงินเองได้เขามีลูกเมียพวกเอมิลี่ไม่มีครอบครัวคงไม่รู้เขาเสียใจไปหาคนอื่นเถอะพระเอกจะเดินไปเอมิลี่ถึงขั้นรั้งมือไว้พระเอกถึงกับงงเธอได้บอกความจริงครับนี่เกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์ถ้าไม่ทำงานนี้ครอบครัวพระเอกก็อาจตายอยู่ดีเธอดูมาแล้วหลุมหลบภัยแถวบ้านพระเอกไม่ปลอดภัยมีแต่ของรัฐที่ใช้ได้ถ้าอยากช่วยลูกเมียก็ต้องยอมทำงานนี้ซึ่งจะช่วยพวกเขาได้โดยการหยุดสงครามนิวเคลียร์พระเอกนี่ถึงกับอึ้งไปเลยเธอกล้าดียังไงมาพูดงี้พระเอกเดินออกไปแฟรงก์ก็ขอพูดบ้างโดยบอกว่าพระเอกไม่ทำน่าจะดีกว่าแต่เอมิลี่มั่นใจเขาจะทำแน่ พอกลับบ้านมาโอเล็กเนี่ยก็แวะมาทานมื้อเย็นด้วยซึ่งพระเอกก็ต้องตามน้ำแกล้งว่าเขาเป็นคู่ค้าแถมแอนดรูยังถามโอเล็กว่ามอสโกเป็นยังไงบ้างโอเล็กก็คุยกับเด็กน้อยอย่างใจดีก่อนจะวกเข้าเรื่องการเมืองบอกว่าทั้งสองประเทศเนี่ยนักการเมืองเขาไม่ถูกกันเนี่ยทั้งสองออกมาคุยส่วนตัวพระเอกเอ่ยทันทีถ้าเขาโดนจับได้ล่ะจะถูกประหารใช่ไหมโอเล็กรีบรับปากว่าไม่โดนแน่แต่ถึงโดนก็ไม่ถูกประหารถ้ารู้ว่าเป็นแค่คนส่งของไม่รู้ว่าข้างในซองมีอะไรพวกเขาจะจับตัวไว้เพื่อแลกกับคนของตัวเองอาจจะสักสองปีโอเล็กเนี่ยก็พูดกล่อมพระเอกต่อไปและ เค จี บี จะไม่ล่วงรู้ด้วยโอเล็กเหนือชั้นกว่าพวกนั้นมากงานพระเอกก็แค่หลอกลวงซึ่งเป็นสิ่งที่นักขายถนัดอยู่แล้วโอเล็กเห็นมาแล้วที่มอสโกพระเอกทำได้แน่สุดท้ายพระเอกก็ต้องยอมรับและเรื่องนี้พระเอกต้องห้ามบอกภรรยาสักนิดก็ไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของเธอเองพวกเขาติวเข้มพระเอกสลับกับภาพที่ลงมือซึ่งในมอสโกเนี่ยพระเอกต้องทำตามกฎวิชานี้เสมอมันเรียกว่าวิชาสายลับทุกคนที่เจอจงคิดไว้ก่อนเลยว่าเป็น เค จี บี บริกรพนักงานโรงแรมคนขับรถทุกๆคนเลยต่อให้พวกเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ เค จี บี พวกเขาก็ยังรายงาน เค จี บี ทุกคนในรัสเซียเป็นหูเป็นตาให้กับรัฐทุกห้องที่พระเอกพักคิดไว้ว่าโดนดักฟังเสมอเอาง่ายๆก็คือไม่ว่าจะอยู่กับใครเนี่ยก็ต้องเนียนไว้ก่อนว่าตัวเองเป็นเพียงนักธุรกิจเท่านั้น เค จี บี ยังใช้คนอ่านปากด้วยเราจะดูไม่ออกว่าคนไหนดังนั้นห้ามพูดอะไรที่ละเอียดอ่อนให้โอเล็กเป็นฝ่ายเริ่มก่อนพวกเราจะพบกันบ่อยขึ้นและเพื่อไม่ให้สงสัยโอเล็กจะบอกเพื่อนร่วมงานว่าพระเอกเป็นแหล่งข่าวพระเอกมีหน้าที่จัดหาวัตถุดิบเชิงอุตสาหกรรมให้กับบริษัทโอเล็กเรื่องนี้ไม่เป็นความลับพวกนั้นจะเชื่อแน่เพราะว่าพระเอกเป็นนักทุนนิยมโลภมากอยู่แล้วแต่พระเอกอยากแน่ใจเรื่องหนึ่งก่อนถ้าเขาเป็นอะไรไปภรรยากับลูกชายเขาจะต้องมีคนเลี้ยงดูแฟรงค์เนี่ยก็ให้สัญญา พระเอกกลับบ้านและวันนี้ก็แปลกมากเขาจัดหนักภรรยาจนชีล่าเอ่ยถามวันนี้อารมณ์ไหนเนี่ยพระเอกก็ตอบเพียงว่าผมคิดถึงคุณเนี่ยตอนนี้เธอยังไม่สงสัยอะไรครับ สำนักงานใหญ่ ซี ไอ เอ สหรัฐเอมิลี่อยู่กับผอ ซี ไอ เอ พวกเขาเนี่ยได้รับข่าวจากโอเล็กรัสเซียกำลังเดินหน้าสู่สงครามจริงถ้าหยุดมันได้ต่อให้ต้องทนความงี่เง่าของพวกอังกฤษก็ยังคุ้มเขาถามว่าทางนั้นเป็นยังไงเอมิลี่ก็ตอบแค่ว่าถือว่าเยี่ยมเราแค่ต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนคุมเกมพระเอกนั่งดูข่าวการเมืองความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับโซเวียตเริ่มสูงขึ้นและเส้นทางผ่านเสรีระหว่างเบอร์ลินตะวันออกและตะวันตกถูกเจ้าหน้าที่คอมมิวนิสต์บุกเข้าเมืองโดยไม่แจ้งล่วงหน้าเพื่อตอบโต้ซึ่งประธานาธิบดีเคนเนดีกล่าวว่าจะเพิ่มกองกำลังอเมริกันชีล่าก็กังวลที่สามียังไปมอสโกอยู่มันจะปลอดภัยเหรอแต่พระเอกก็ให้สบายใจได้นั่นเบอร์ลินแต่เขาอยู่มอสโกภรรยายังจะพูดต่อแต่พระเอกเนี่ยก็ตัดบทแบบจริงจังให้ผมทำงานตัวเองเถอะชีล่าก็ไม่กล้าพูดต่อ ข่าวก็รายงานวันนี้ที่อาร์กติกสหภาพโซเวียตได้ทำการทดลองซาบอมบาหรือว่าราชาระเบิดสำเร็จขนาดห้าสิบเมกะตันปรมาณูนี้จึงมีพลังทำลายล้างสูงสุดเมื่อถูกจุดชนวนโอเลก็มอบข้อมูลให้พระเอกและแกล้งทำเป็นงานบังหน้าเหมือนเดิมซึ่งเคนเนดีก็บอกประชาชนเราอยู่ท่ามกลางระเบิดนิวเคลียร์เราต้องกำจัดมันก่อนที่มันจะทำลายเราพระเอกก็ซิทอัพชีล่าเห็นเนี่ยก็เริ่มเอะใจขึ้นเรื่อยๆสามีเธอเริ่มแปลกไปแต่พอเวลาผ่านไปครับคนขับรถโอเล็กก็เริ่มสงสัยพระเอกมากขึ้นเพราะว่าทั้งคู่เจอกันบ่อยเกินพระเอกก็สัมผัสได้ว่าทุกคนในรัสเซียเนี่ยระแวงเขาเป็นพิเศษจนต้องไปอ้วกในห้องน้ำด้าน ซี ไอ เอ ก็ทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำฉากถัดมาพระเอกไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวแต่บรรยากาศก็มาเสียเมื่อแอนดรูเนี่ยลืมเสื้อกันฝนซึ่งพระเอกบอกให้เอามาด้วยปกติก็ไม่น่ามีอะไรแต่พระเอกโกรธลูกชายมากตำหนิแบบจัดหนักจนชีล่าตะคอกใส่หน้าสามีเพื่อให้เขาหยุดได้แล้วและพอตอนเย็นเธอต้องถามพระเอกตามตรงว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าพระเอกก็ตอบแค่ว่าเรามีปัญหาเรื่องงานนิดหน่อยพอกลับจากพักผ่อนชีล่าก็ไปปรึกษาเพื่อนเธอคิดว่าสามีนอกใจเจอสาวคนใหม่ที่มอสโกแถมช่วงนี้ยังขยันทำการบ้านด้วยเพื่อนเนี่ยก็งงเลยก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคงไม่มีอะไรนะแต่ชีล่าก็ไม่โอเคอยู่ดีถ้าไม่มีใครทำไมต้องมีความลับกับเธอแถมดูระวังตัวและหนักขึ้นทุกครั้งที่กลับจากมอสโกทั้งหมดเริ่มจากที่นั่นเย็นวันนั้นระหว่างไปภัตตาคารหรูชีล่าจึงบอกสามีว่าเขาเนี่ยไม่ต้องไปมอสโกแล้วอยากให้อยู่บ้านดีกว่าพระเอกพยายามบอกมันสำคัญมากเราต้องใช้เงินทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันเขาพยายามบอกภรรยาว่าตัวเองไม่ได้นอกใจฉากตัดมาพระเอกได้เจอครอบครัวโอเล็กมอบของขวัญให้สาวน้อยภรรยาโอเล็กขอโทษเธอเชิญชาวต่างชาติไปทานข้าวที่บ้านไม่ได้ พวกพระเอกแยกมาคุยเขาถามโอเล็กว่าเมื่อไหร่ถึงจะลี้ภัยโอเล็กไม่อยากคุยเรื่องนี้พระเอกจึงบอกเขามีปัญหาที่บ้านเล็กน้อยภรรยาเริ่มรู้สึกไม่ดีโอเล็กก็บอกว่าถ้าเธอรู้ว่าคุณทำอะไรเธอจะภูมิใจในตัวคุณส่วนเรื่องลี้ภัยนั้นถ้างานสำเร็จเมื่อไหร่โอเล็กจะพาครอบครัวไปอยู่ที่มอนทานาเขาเห็นในรูปมันสวยดีเหมือนบ้านเกิดเขาโอเล็กอาจจะเป็นคาวบอย อีกด้านหนึ่งที่ เค จี บี ชายคนนี้ก็ได้รับข้อมูลบางอย่าง เขาดูตกใจมาก รีบไปบอกหัวหน้า ซึ่งชื่อว่ากีบานอฟ ในรายงานแจ้งว่ามีการอ้างอิงแหล่งข่าวหลายข่าวจากแผนกโซเวียต แต่เขาดูมันไม่ได้ ต้องระดับสูงกว่า ซึ่งข้อมูลนี้ไม่น่าได้มาจากการดักฟัง อาจมีคนในเป็นหนอน ส่วนด้านพวกบิ๊กรัสเซีย หลายคนก็เริ่มไม่พอใจครับ คิวบาสร้างปัญหาให้พวกเขา ตอนนี้เป็นจุดอ่อน แต่ครุชชอฟก็บอกนั่นคือที่มั่นเดียวของเราในลาตินอเมริกา คิวบาอาจเป็นจุดอ่อน แต่เราเปลี่ยนมันได้ โดยให้ไปเป็นจุดอ่อนของอเมริกัน ซึ่งโอเล็กก็ฟังอยู่ เขารายงานไปฝั่งตะวันตกทันที พวก ซี ไอ เอ ก็หารือกัน เอมิลี่ออกความเห็น ครุชชอฟเนี่ยคงไม่ได้นั่งตำแหน่งนี้ ถ้าเขาโง่เง่า ผอ.สั่งการ ถามแหล่งข่าวจากคิวบาที่เรามีอยู่ เย็นวันนั้น โอเล็กแอบเข้าไปในฐานข้อมูล และขโมยข้อมูลสำคัญ พระเอกกลับห้อง ซึ่งวันนี้ก็ผิดปกติ เพราะของบนโต๊ะไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิม เค จี บี เริ่มสงสัยเขาแล้วครับ สีหน้าพระเอกก็กังวล ด้านโอเล็กเองเนี่ย กีบานอฟ จาก เค จี บี ก็มาขอพบ เริ่มจากกล่าวชมโอเล็กที่ช่วยชีวิตคนในสงคราม คงจำสิ่งนี้ได้ เขายื่นบุหรี่ให้ โอเล็กก็รับมา เวลาเดียวกัน พระเอกมาที่สถานทูตอังกฤษ เปิดขวดใต้อ่างล้างมือ และใส่บางอย่างลงไป กลับมาที่โอเล็ก เค จี บี อยากสอบถามเกี่ยวกับพระเอก ว่าเห็นอะไรผิดปกติกับเขาไหม พฤติกรรม และการปฏิสัมพันธ์ โอเล็กก็ตีเนียน ไม่มีอะไรน่ากังวล ไม่งั้นเขาคงรายงานไปแล้ว ซึ่งหลังพระเอกออกไปก็มีชายปริศนาเข้ามา และก็เอากระป๋องนั้นไป เค จี บี กำลังตรวจสอบเรื่องพระเอก เขาได้นัดพบกับเจ้าหน้าที่หลายคนไปมาหลายที่ โอเล็กบอกแค่ว่าพระเอกสนใจเพียงแต่เงิน แต่เขาจะจับตาดูให้ กีบานอฟก็ไม่รบกวนแล้ว เขายกบุหรี่ที่เหลือให้เลย ตัดมาที่ ซี ไอ เอ โอเล็กส่งภาพร่าง ขีปนาวุธชนิดพลางตามาให้ ส่งเครื่องบินสอดแนมไม่ได้ด้วย เพราะเดือนนี้เมฆหนา ตอนนี้จึงมีแค่เอมิลี่ พระเอกกลับมาแจ้งข่าวที่โดน เค จี บี ค้นห้อง ซึ่งคงไม่เจออะไร ไม่งั้นเขาคงถูกจับไปแล้วทว่าจู่ๆ แฟรงค์เนี่ยก็ให้พระเอกถอนตัว ซึ่งเอมิลี่ดูไม่เห็นด้วย แต่ก็ยังนิ่งอยู่ พระเอกก็ถามถึงโอเล็กทันที เขาจะเป็นไง ผมยังไม่มีโอกาสเตือนเขาเลย ถ้า เค จี บี จับตาดูผม เขาก็ต้องโดนด้วย พอนั้นแฟรงค์จัดการเอง โอเล็กจะมางาน trade fair เดือนหน้า แสดงว่ายังปลอดภัย พระเอกก็เบาใจ เขายกดื่มและบอกลา เอมิลี่ถามแฟรงค์ทันที คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ทำไมสั่งถอนวินตอนนี้ แฟรงค์ตอบเรียบง่าย พระเอกเป็นคนอังกฤษ ถ้าเขาถูกจับจะสร้างความอับอายให้กับเรา ส่วนเรื่องที่โอเล็กรู้อะไรที่คิวบาเนี่ย เขาจะมาที่นี่อยู่แล้ว ค่อยถามเขาตอนนั้น ซึ่งทางโอเล็กจู่ๆเขาก็เป็นลม พระเอกกลับบ้านหวังจะบอกข่าวดีภรรยาว่าตนจะไม่ไปที่มอสโกแล้ว แต่เหมือนเธอยังงอนอยู่ คิวบาวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งสหรัฐก็ส่งเครื่องบินสอดแนมขึ้นไป ครอบครัวมาเยี่ยมโอเล็ก เขาเป็นลมเพราะว่าทำงานหนัก ภรรยาอดใจไม่ไหวแล้ว เธอบอกข่าวดีว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสอง อเมริกาเห็นหลักฐานแล้วว่าโซเวียตเตรียมขีปนาวุธจากคิวบา ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีแถลง ถ้ามีอาวุธลูกใดยิงมาจากคิวบาไปยังประเทศซีกโลกตะวันตก จะถือว่าเป็นการโจมตีจากโซเวียตและสหรัฐอเมริกาจะตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบทันที และขอเรียกร้องให้ท่านครุชชอฟยุติ และเลิกล้มปฏิบัติการลับเหล่านี้ซะ ซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยก็กำลังฟังข่าวนี้อยู่ อีกด้านหนึ่ง อารีนาจากกระทรวงการคลังมาแจ้งข่าวกับโอเล็กว่าเขาไม่ต้องไปลอนดอนแล้ว รัฐมนตรีจะส่งคนอื่นไปแทน โดยบอกว่าโอเล็กมีงานอื่นที่สำคัญกว่าที่มอสโก โอเล็กก็แกล้งไม่ตกใจ ทำเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่นี่เป็นสัญญาณเตือนว่า เค จี บี เริ่มสงสัยในตัวเขาแล้ว โซเวียตยืนหยัด เจ เอฟ เค เองก็ปฏิเสธที่จะถอย ตอนนี้อยู่เหนืออำนาจ ซี ไอ เอ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด พระเอกรู้เรื่องที่โอเล็กจะไม่มาลอนดอน เขาก็รีบบอกพวกแฟรงค์ให้พาโอเล็กออกมา เพราะว่าเคยรับปากจะช่วยเขาลี้ภัย แต่ทั้งสองคนกลับปฏิเสธ โดยบอกว่ามันเสี่ยงเกินไป และถ้าพระเอกอยู่ที่มอสโก โอเล็กเนี่ยก็จะทำแบบเดียวกัน เพราะเขาเป็นมืออาชีพ พระเอกไม่คิดงั้นเลย เขารู้จักโอเล็กดี ปัญหาตอนนี้คือไม่มีคนบอกแผนการหนี พระเอกก็เลยเสนอตัวครับ ใช้ผมสิ ส่งผมกลับไปที่มอสโก ผมจะบอกแผนการหนีเขาเอง แฟรงค์ปฏิเสธทันที แต่เอมิลี่กลับสนใจ พวกเขาทั้งสองก็มีปากเสียง ที่แฟรงค์ไม่อยากให้ไปเนี่ย เพราะกลัวว่าพระเอกถูกจับ และจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับอังกฤษ แต่เอมิลี่เป็นคนอเมริกัน สุดท้ายพระเอกก็จะไปอยู่ดี เขาแค่อยากช่วยเพื่อน พระเอกกลับบ้านเก็บเสื้อผ้า ภรรยาก็มาเห็น เขาก็อ้างว่ามีลูกค้าคนสุดท้ายต้องปิด ภรรยายังไม่หายโกรธ ก็เดือดซ้ำเข้าไปอีก เธอบอกว่าคืนนี้คุณนอนที่โรงแรมถ้าจะเหมาะ พระเอกถึงมอสโก โอเล็กมารับ พวกเขาเปิดเสียงวิทยุรบกวน เพื่อไม่ให้เข้าเครื่องดักฟัง พระเอกรีบบอกทันที เค จี บี รู้เรื่องแล้ว โอเล็กต้องรีบหนีด่วน เอมิลี่ก็มาด้วย ปลอมเป็นผู้ช่วยทูตคนใหม่ จากนั้นก็กลับไปวางแผนเพื่อจะช่วยโอเล็กออกมา องค์กรสหประชาชาติแถลงการต่อทุกฝ่ายเพื่อให้ยุติการกระทำที่อาจทำให้สถานการณ์เลวร้าย รัสเซียก็ปฏิเสธตอบคำถามว่ามีการเตรียมขีปนาวุธจริงไหม แต่ถึงจะไม่ตอบอเมริกาก็เห็นภาพชัดเจนอยู่แล้วว่ามีขีปนาวุธถึงหกลูก พระเอกเจอเอมิลี่คุยกันผ่านการเขียนแจ้งว่าโอเล็กพร้อมแล้ว เขาส่งซองบุหรี่ให้โอเล็ก ซึ่งในนั้นบอกแผนการหนีทั้งหมด ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โอเล็กบอกครอบครัววันนี้เราจะไปเที่ยวกัน สถานการณ์ยังเหมือนเดิมครับ สหรัฐพร้อมโจมตี ถ้าหากรัสเซียเปิดก่อน พอได้เวลาปฏิบัติการนี้ก็เริ่ม โอเล็กจะไปรับครอบครัว ทว่าทุกอย่างก็ผิดพลาดไปหมด เพราะว่า เค จี บี มาดักรอเขาอยู่แล้ว ขณะที่พระเอกอยู่บนเครื่องบินรอให้โอเล็กมา ภรรยาก็ถามโอเล็กนี่มันเรื่องอะไรกัน กีทานอฟพูดขึ้น บอกเธอไปสิ ทำไมเรามาที่นี่ โอเล็กนิ่งไปสักพัก ก่อนจะสารภาพความจริงว่าเขาทรยศประเทศ ขายข้อมูลให้ตะวันตก ภรรยาได้ฟังก็ช็อก แต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรมาก โอเล็กถามพวก เค จี บี ว่ารู้ความจริงนานแค่ไหน ซึ่งก็ตั้งแต่วันที่กีทานอฟวางยา โดยใส่ในบุหรี่ พวกเขาตรวจข้อมูลโอเล็ก จนมาเจอที่ซ่อน และแอบติดตั้งเครื่องดักฟัง จนรู้ว่าโอเล็กจะหนีวันนี้ เขาถูกพาตัวไป ภรรยากับลูกพยายามรั้งไว้ ซีนนี้ก็เศร้าไม่น้อย ด้านพระเอกเมื่อรถมาถึงก็นึกว่าจะเป็นโอเล็กแต่กลับเป็นทหารรัสเซียเขาเชิญพระเอกลงมาซึ่งชายด้านหลังเนี่ยก็คือ เค จี บี ที่แอบมานั่งคุมเชิงอยู่และเมื่อลงไปเท่านั้นทหารก็ซัดไปหนึ่งทีก่อนจะโยนขึ้นหลังรถ ด้านเอมิลี่เธอก็ถูกเชิญกลับไป พระเอกถูกพามายังเรือนจำสั่งให้ถอดเสื้อผ้าด้วยน้ำเสียงที่ก้าวร้าวพระเอกดูหวาดกลัวเขารีบทำตามและตัวสั่นไม่หยุดทหารโกนผมเขาและจับเข้าห้องขังทันทีทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอีกด้านหนึ่งพวกแฟรงค์เนี่ยก็ไปหาชีล่าภรรยาพระเอกและบอกความจริงทั้งหมดชีล่าได้ฟังก็เสียใจมากเธอรู้สึกผิดต่อพระเอกที่ดันคิดว่าเขานอกใจทั้งที่เขาเสียสละขนาดนี้ระหว่างนี้พวกแฟรงค์จะช่วยดูแลครอบครัวชีล่าเอมิลี่รับปากว่าจะพาพระเอกกลับมาให้ได้แต่ขอให้ชีล่าอย่าพูดให้ใครสงสัยว่าสามีเป็นสายลับ กลับมาที่เรือนจำกีทานอฟก็มาสอบปากคำพระเอกเพื่อให้เขายอมสารภาพความจริงแต่พระเอกเนี่ยก็ตีเนียนได้เยี่ยมบอกว่าไม่รู้เลยว่าในจดหมายมีอะไรเขาเป็นแค่นักขายส่งจดหมายให้โอเล็กเพื่อสร้างความประทับใจเท่านั้นกีทานอฟไม่เชื่อเขาจะกลับมาใหม่พระเอกพยายามอยู่อย่างมีความหวังแต่ด้วยสภาพแวดล้อมจิตใจก็เริ่มห่อเหี่ยวกีทานอฟกลับมาใหม่พยายามใช้อาหารล่อพระเอกจะได้กินทันทีถ้ายอมเซ็นสารภาพแต่เขาก็เด็ดเดี่ยวมากครับเขายื่นกระดาษคืนพวกนั้นก็ยกอาหารกลับไปด้านชีล่าเพื่อนก็มาเยี่ยมแกล้งถามถึงพระเอกแต่เธอก็ปิดปากเงียบและแซงไม่เป็นอะไร กีทานอฟมารอบที่สามซึ่งครั้งนี้เขาได้บอกว่าโอเล็กเนี่ยปล่อยให้พระเอกตายอย่าคิดว่าเขาเป็นคนดีขนาดนั้นพระเอกก็ไม่ตอบอยู่ดีเขาถูกส่งกลับเข้าห้องแต่คราวนี้มันเปลี่ยนไปครับฟูกนอนไม่อยู่แล้วและทั้งชีเนี่ยฝาก็หายพระเอกเดือดมากเขาทำลายข้าวของร้องตะโกนแบบสิ้นหวัง หกเดือนต่อมาชีล่ามาเยี่ยมพระเอกเธอตกใจมากกับสภาพสามีพระเอกก็โคตรดีใจเลยครับหลังจากทักทายกันชีล่าก็บอกรัสเซียถอนมิสไซล์แล้วมันจบแล้วทหารสั่งให้หยุดคุยเรื่องนี้ชีล่าจะรอพระเอกซึ่งอาจใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ปีขอให้อยู่อย่างมีความหวังเธอเล่าเรื่องที่บ้านเพื่อให้พระเอกมีกำลังใจต่อสู้กับความเจ็บปวดที่นี่ เอ็ม ไอ ซิก จะส่งคนไปแลกกับพระเอกแต่ต้องไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่งั้นพวกนั้นจะเข้าใจว่าพระเอกเป็นสายลับกีทานอฟมารอบที่สี่คราวนี้พระเอกนอนเลยยังไงเขาก็ตอบแบบเดิมแต่ครั้งนี้ต่างออกไปเขาพาโอเล็กมาด้วยซึ่งสภาพเนี่ยก็ไม่ต่างจากพระเอกโอเล็กกล่าวขอโทษเพื่อปกป้องภรรยากับลูกเขาจำต้องบอกความจริงที่เขาให้ภาพถ่ายพระเอกช่วยให้พวกอเมริกาเจอมิสไซล์ในคิวบาแต่เขาก็ได้บอกว่าพระเอกไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในซองนั้นซึ่งโอเล็กไม่รู้ครับว่าตอนนี้ไม่มีสงครามแล้วเขาโทษตัวเองอุตส่าห์ทรยศประเทศชาติเพื่อให้โลกปลอดภัยขึ้นแต่เขาทำไม่สำเร็จพระเอกบอกทันทีว่าโอเล็กทำสำเร็จครุชชอฟถอนมิสไซล์แล้วนั่นเป็นเพราะโอเล็กทหารรีบพาตัวพระเอกออกไปโอเล็กเนี่ยก็อึ้งเลยเขาได้ช่วยชีวิตคนหลายล้าน หนึ่งปีต่อมาวันที่พระเอกได้กลับบ้าน ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เกรวินวิลได้รับการปล่อยตัวแลกเปลี่ยนกับสายลับโซเวียตคนหนึ่งและเมื่อได้เข้าบ้านภาพในอดีตก็เด้งขึ้นมาตอนที่เขาอยู่กับโอเล็กพวกเขาทั้งสองเป็นคนหยุดสงครามนิวเคลียร์ไว้เกรวินวินกลับไปทำอาชีพเดิมและตายอย่างสงบในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบ โอเล็กเพนคอฟสกี้ถูกประหารชีวิต ส่วนภรรยาและลูกได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตอย่างสงบในมอสโก นี่คือ The Courier คนอัจฉริยะฝ่าสมรภูมิรบ ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ และเว็บ Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple ที วี ครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ